แม่ผู้สาวขึ้นอุดมสมบูรณ์ขึ้น
ไม่น่าเลย แค่เหตุเหตุเดียวทำให้ ภาษาคิมเป็นเป็นแบบนี้
คายไหม
ก็ไม่สบาย
คาย คายเลย
ไปเหตุแป๊บเดียวเพื่อนเรา
สด
ไม่สบายเลยน่าดูจริง
สดก็ได้ ไม่นั่งคน
นั่งคุยกับคนเดียวอีก
คนก็เดียวแล้ว
ไม่ได้เลยคิมเอ้ย
ชัดเจนเรียก คายไม่น้อยอย่าง
บ้าแล้ว มันไม่ได้เปล่ายาอะไรอุดแล้ว มันว่างมันอย่างจัวแล้ว หลงทางก็ทุ่นไปว่าไปถึงเขตแค่ไหนไม่รู้
ถ้ามีน้ำมัน ฉันรวย แล้วถ้าไม่เจอ นายพัง
ไม่น่าเลยกิมเอ้ย
เห็นกันอยู่หลัดๆนะ
อืม
ไปซะแล้ว
สั่งปล่อยตัวแฝดน้องออกจากคุกธัญบุรี หลังกรรมการ
โอ้เอ็นข้าวเหล็กว่า